โรมัน กอนซาเลซอัปเดต โดยที่เขายังซ้อมหนักรอรายการอยู่ที่อเมริกา คาดว่าจะได้ป้องกันแชมป์ในรุ่น 115 ปอนด์ของ WBA Super World ในเดือนตุลาคมนี้ คู่ชกในไฟต์หน้ายังไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ไม่ใช่ฮวนฟรานซิสโกเอสตาดาแชมป์โลก 115 ปอนด์ของ WBC แน่ๆ ทุกวันนี้เขาไม่ได้ไปไหน ออกจากที่พักก็ตรงเข้าค่ายซ้อมเลย เป็นการหลีกเลี่ยงการติดเชื้อโควิด -19 และยืนยันว่าพร้อมเสมอที่จะชกในเวทีปิดที่ไม่มีคนดู ขอเพียงอย่างเดียวได้ค่าตัวงามๆ สมน้ำสมเนื้อก็พอ ย้ำไม่สนใจที่จะแก้มือกับเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น อดีตแชมป์โลก 115 ปอนด์ของ WBC ชาวไทยเป็นครั้งที่ 3 แต่คาร์ลอสแบรนดอน เอเจนซี่ของเขายืนยันว่ายังไงก็ต้องชกกับเจ้าแหลมศรีสะเกษอีกครั้ง เพื่อล้างแค้นให้ได้ ยืนยันต้องมีอย่างแน่นอน ยังไม่ใช่เร็วๆนี้นั่นเอง ข่าวที่ 2 ชายน้อย พร้อมบู๊มวยฟิลิปปินส์ป้องกันแชมป์สภามวยแห่งเอเชียศึก WP Boxing ในวันเสาร์ที่ 5 กันยายน 2563 คู่เอกของรายการเป็นศึกแชมป์ชนแชมป์ระหว่างร็อกแมน ชายน้อยวรวุฒิแชมป์สภามวยแห่งเอเชีย รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทและแชมป์เยาวชนสภามวยโลก WBC ยังเวิลด์ซึ่งปัจจุบันรั้งรองแชมป์อันดับที่ 9 ของ WBC รุ่น 122 ปอนด์จะพบกับโจเอลกลวงแชมป์เข็มขัดเงิน WBC เอเชียซิลเวอร์รุ่นเฟเธอร์เวทชาวฟิลิปปินส์นั่นเอง ข่าวที่ 3 แอนโทนีโจชัวยังอยากชกในปีนี้ โปรโมเตอร์ของแชมป์โลก WBO IBF IBO และซูเปอร์แชมป์โลก WBA รุ่นเฮฟวีเวทแอนโทนีโจชัวได้เปิดเผยว่าแอนโทนีโจชัวจะขึ้นชกในปีนี้อย่างแน่นอนแอนโทนีโจชัวนั้นขึ้นชกไฟล่าสุดเมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา ในไฟที่เขาล้างแค้นชนะแอนดี้ลุยจูเนียร์และคว้าแชมป์โลกทั้ง 4 เส้นกลับคืนมา แต่เนื่องจากการเกิดโรคระบาดทำให้ปีนี้แอนโทนีโจชัวยังไม่ได้ชกเลยแม้แต่ไฟเดียว ในตอนนี้เอ็ดดี้เฮิร์นมีแผนการให้แอนโทนีโจชัวชกในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ แม้ว่าจะต้องชกโดยไม่มีคนดูก็ตามโดยเขาให้สัมภาษณ์ว่าเอเจแอนโทนีโจชัวอยากให้เขาชกในปีนี้ และเขาจะได้ชกหวังว่าในเดือนธันวาคม เราจะสามารถจุคนได้เต็มหรือเกือบเต็ม O2 Arena เพราะเมื่อคุยถึงการที่ไม่มีคนดูในสนาม มันหมายถึงเงินหายไป 5 ล้านปอนด์แต่เขาจะชกเราก็จะให้เขาชก ไม่งั้นเขาจะร้างเวทีไปเป็นปี เราต้องให้เขาชกในปี 2020 เอ็ดดี้เฮิร์นกล่าว